วันนี้ยิ่งกลายเป็นข่าวใหญ่มากไปอีกสำหรับเหตุการณ์ที่จังหวัดสระแก้วสภ.อรัญญประเทศเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานนี้ทางด้านของบิ๊กโจ๊กเองคือลงพื้นที่มาแล้วก็พูดคุยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวของลุงเปี๊ยกหรือว่าลุงปัญญาวันนี้หนักเลยผบตรลงเอง
ครับ ลงมาเอง
ลงเองเพราะอะไรฮะจะต้องไปสะสางลูกน้องของตัวท่านเองว่าเกิดอะไรขึ้นกับเหตุการณ์ การตายของป้าบัวผันกันแน่คุณผู้ชมเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก่อนหน้านี้ตัวของลุงเปี๊ยกเองคือต้องใช้คำว่ายืนกรานกระต่ายขาเดียวมาตั้งแต่แรกว่าไม่ได้มีการบังคับไม่ได้มีการคลุมถุงดำหรือซ้อมให้รับสารภาพจนกระทั่งมันมีคลิปเสียงหลุดออกมาเรื่อยๆทั้งคลิปที่ลุงไปคุยกับเจ้าหน้าที่วินวินคลิปที่เจ้าหน้าที่สอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับรองผู้กำกับจนทั้งหมดทั้งมวลแล้วสรุปรวมได้ว่าลุงเปี๊ยกเองเนี่ยถูกคลุมถุงดำที่บริเวณศีรษะแต่อาจจะไม่ได้มีการซ้อมทรมานนะนะคะแต่เห็นบอกว่าถอดเสื้อลุงในห้องแอร์ซึ่งค่อนข้างจะหนาวแล้วก็มีบุคคลคนหนึ่งก็คือดาบที่ขาเนี่ยไม่ค่อยดี
ครับ อืม ครับ
เป็นบุคคลที่ก่อเหตุดังกล่าวกับลุงเดี๋ยวเปิดภาพดาบคนดังกล่าวขึ้นมาหน่อยเพราะวันนี้ครอบครัวของดาบเองก็มีเรื่องที่อยากจะชี้แจงอีกเหมือนกันดาบเสกหรือว่าดาบพิเศษในขณะเดียวกันคุณผู้ชมเมื่อวานนี้คำถามคือการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจับผิดตัว มันเริ่มตั้งแต่กลิ่นมันทำแม่งทำแม่งตั้งแต่ลุงเปี๊ยกถูกคลุมถุงแล้วแล้วสุดท้ายตำรวจบอกว่าเรื่องของกล้องวงจรปิดที่ได้มาเนี่ยได้มาก่อนนักข่าวแต่ก็ยังจับลุงเปี๊ยกเข้าห้องขังอยู่ดีส่งไปที่เรือนจำอยู่ดีคือมันชุลมุนไปหมดเอาเป็นว่าวันนี้ขอตั้งต้นที่หลักฐานใหม่เมื่อวานนี้ค่ะคลิปทางขวามือที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยตำรวจเป็นคนส่งให้นะตำรวจบอกว่านี่เป็นหลักฐานสำคัญคลิปเสียงนี้เป็นการพูดคุยกันระหว่างเจ้าหน้าที่ยศพันตำรวจโทกับนายตำรวจที่น่าจะเป็นคนรับผิดชอบคดีนี้ซึ่งเนื้อหาใจความสรุปสั้นๆคือ
อืม
พวกเขาเนี่ยรู้ว่าทางด้านของลุงเปียกไม่ใช่คนก่อเหตุแต่เป็นการรู้หลังจากที่นำตัวลุงเปียกไปฝากขังแล้ว
อืม
คุณผู้ชมคะ เมื่อวานนี้ที่เราบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยลองเปิดวงจรปิดตอนที่ตำรวจไปเอาวงจรปิดสักนิดนึงอาจจะงงนะวงจรปิดที่ตำรวจไปเอาวงจรปิดเพราะนี่คือหลักฐานสำคัญว่าตำรวจเองเนี่ย เข้าไปเอากล้องวงจรปิดที่ศาลพระสยามเทวาธิราช
ครับ
ก่อนนักข่าวแล้วก็เป็นช่วงก่อนที่ลุงเปี๊ยกจะถูกคุมตัวเข้าเรือนจำไม่งงใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ตอนสิบสองมกราคมตอนประมาณบ่าย
อืม บ่ายโมง
บ่ายสองบ่ายโมงบ่ายสองอ่า
บ่ายโมงสี่สิบสอง
ที่ตำรวจมาเอากล้องตรงเนี้ยมันเป็นช่วงก่อนที่ตัวของลุงเปี๊ยกเองเนี่ยแกจะโดนควบคุมตัวไปทำแผน
ครับ
ก่อนที่แกจะโดนคุมขังเข้าเรือนจำทำไมตำรวจถึงไม่ได้ปล่อยตัวลุงเปี๊ยกออกไปทำไมยังพาแกไปทำแผนและส่งแกเข้าคุกแต่ทางด้านขวามือคือคลิปเสียงที่เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนนะคะบอกกับผู้บังคับบัญชาว่า น่าจะมีการจับผิดตัวเพราะเขาบอกว่ากล้องวงจรปิดที่ไปเอาวันที่สิบสองตอนบ่ายเนี่ยมันยังไม่ทันได้เปิด
อืม
เย็นวันนั้นลุงเปียกรับสารภาพซะก่อนจนมาเปิดอีกทีคือตอนเช้าคุณผู้ชมเป็นตอนสายหลังจากที่ลุงเปียกเนี่ยโดนฝากขังไปแล้วดังนั้นมันก็เลยเกิดความผิดพลาดขึ้นมีคำพูดบางคำในคลิปบอกเอ้าผิดแผนไปหมดเลยคุณผู้ชมลองฟังนะคะรายละเอียดการพูดคุยเนี่ยคือวันที่สิบสามมกราคมตอนเที่ยงซึ่งเป็นช่วงที่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จไปแล้ว
การพูดคุยระหว่างดาบตำรวจปิยวุฒิสิงห์วงศ์ซึ่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดทราบว่าผู้ก่อเหตุไม่ใช่นายปัญญาจึงได้โทรมารายงานกับข้าพเจ้าพันตำรวจโทนิติธรพิมพ์คำสารวัตรสืบสวนรายละเอียดตามคลิป
ติดประเด็นวัยรุ่นกระทืบตอนตีนิดกว่า
ฮะ
วัยรุ่นกระทืบ
กระทืบแผล
ไอ้กบ
อ้าว
ไอ้กล้องเห็นเลย
โมเมนต์บอกกันนี่
บอ
แล้วหัว
วัยรุ่นไล่ตีไล่ฟันอยู่หน้าพันสยามอ่ะ
เดี๋ยวเรา
เออ
ต้องหา
บอก เออผมเบิ่ง
เวลา สิบสองศูนย์แปด ของวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้าพันตำรวจโทนิติธรพิมพ์คำโทรศัพท์ไปแจ้งข้อมูลกับพันตำรวจตรีนิติรัตน์ศรีสวัสดิ์พนักงานสอบสวนเจ้าของคดี ซึ่งกำลังนำตัวนายปัญญาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสระแก้ว รายละเอียดตามคลิป
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่ชาติครับ
ตั้ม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 พลิกพลิกแผนโหนออนเลยตั้ม
อะไรอะไรนะครับพี่
กล้องวงจรปิดเป็นวัยรุ่นไล่ตี
เอ้าเหรอพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง ลูกน้องพี่ดูกล้องอยู่เออ
เหรอพี่เหรอ
โอเคโอเค
เอ้าเหรอ
เออเออ
เอ้าเหรอพี่เอาโทรกลับ
ไล่ตีไล่ฟันดูเลยเนี่ย
เหรอพี่เหรอ
เออรอรอความชัดเจนนะแป๊บนึงแป๊บนึงตั้ม
เดี๋ยวเอาเอาพี่มันมันยื่นไปแล้วพี่
อ้าวนะครับ ตั้มยื่นไปแล้ว
ยื่นไปแล้วพี่
โอ้ทำไมโอ้ยแก่ก็เอาไงดี
พี่
เออเดี๋ยวพี่หาความละเอียดชัดเจนก่อนพี่บอกตั้มก่อนแค่นี้ก่อน
เวลา สิบ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเอาสองตัวนี้ก่อนนะคะและเดี๋ยวทีมงานขึ้นคู่กับ ไทม์ไลน์ในการพูดคุย
อืม
ไปช้าๆนะวันที่สิบสามมกราคมเป็นวันที่เพิ่งจะเปิดกล้องวงจรปิดกันได้คือไฟล์เนี่ยไปเอาจากเซิร์ฟเวอร์มาเนี่ยวันเมื่อวานวันที่สิบสองละตามที่ตำรวจบอกนะคะแต่หลังจากนั้นกว่าจะมาเปิดกันได้กว่าจะรู้ความจริงคือเอาตัวลุงอะ
ครับ
ส่งฝั่งขังไปแล้วทีนี้ถามว่าในคลิปนี้มีใครคุยกับใครเมื่อช่วงต้นที่คุณผู้ชมฟังไปสองคลิปเมื่อกี้เป็นสองสองคู่คุยกันก็คือทางด้านของดาบตำรวจที่ชื่อว่าดาบตำรวจปิยบุตรโทรศัพท์หาพันตำรวจโทนิติธรเพื่อแจ้งข่าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ากล้องเห็นชัดเลย
ฝากขัง อืม
ว่าวัยรุ่นเป็นคนกระทืบป้ากบ
อืม
ก็คือป้าบัวผัน ส่วนตัวที่สองเที่ยงแปดนาทีพันตำรวจโทนิติธรทราบเรื่องปุ๊บ รีบโทรศัพท์หาพันตำรวจตรีนิติรัตน์ ซึ่งเห็นบอกว่าเป็นพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
พนักงานสอบสวน
เพื่อจะบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิดแผนแล้วปรากฏกล้องเพิ่งเปิดได้ลูกน้องพี่กำลังดูอยู่
ครับ
ไม่ใช่ลุงเปียกเป็นคนก่อเหตุ
อืม
รายละเอียด
แต่ตอนนั้นพันตำรวจโทนิติรัตน์บอกพี่ตั้มยื่นไปแล้ว ตั้มยื่นฝากขังไปแล้วอันนี้คือตัวที่สองนะคะเที่ยงแปดนาทีคุณผู้ชมหลังจากนั้นพอมันเหมือนแบบขั้นตอนมันผ่านไปแล้วอะแล้วยังถอนไม่ทัน
ครับ
ที่คุณผู้ชมจะฟังตัวต่อไปเป็นเหตุการณ์หลังจากนั้นนะคะคือทางด้านของพันตำรวจโทนิติธรเนี่ยโทรศัพท์กลับไปหาลูกน้องอีกรอบนึง
อืม
คือดาบปิยบุตรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอ่ะลองฟังค่ะตัวที่สาม
เวลา สิบสองนาฬิกา สิบ ของวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้าพันตำรวจโทนิติธรพิมพ์คำสารวัตรสืบสวนสภ.อรัญญประเทศโทรศัพท์กลับไปสอบถามรายละเอียด กับดาบตำรวจปิยวุฒิสิงห์วงศ์เพื่อทราบข้อมูลที่ชัดเจน
ตั้มไอโอดูกล้องตรงไหน เทศบาลเทศบาล กล้องเทศบาลตรงตัวจุดไหน
ให้เขากล้องเซเว่นเลยตอนประมาณเกือบตีหนึ่งอ่ะใจชัดแจ๋วเลย
กล้องไหนนะ
กล้องเซเว่นน่ะ
เซเว่น
มันตีตรงวัดสยามพอดีเลย
ตีตรงพระสยามขึ้นเมื่อไหร่
เออ ขึ้นมือทีเขาเห็นยายกบขึ้นมันวันที่สิบเช้าวันที่สิบเอ็ด
วันขึ้นวันพุธ ขึ้นวันพุธ ช่วงกี่โมง
เออ เดี๋ยวเราผมเก็บเวลา แล้วนี่มันตีสองไล่ประมาณตีหนึ่งครึ่งตอนต้นไปอ่ะ
เห็นชัดเจนใช่ไหมจะได้บอกให้ทราบว่าต่ำเอาขึ้นมา
เห็น เห็นชัดเจนแล้ว มันลบมุมไปต้องกล้องเซเว่นเพราะว่าวัยรุ่นมันวิ่งใส่ยายกบ
เออ
ยายกบเดินออกมาเขาเห็นยายกบเดินออกมาแล้ววัยรุ่นมันจอดรถมันวนหาสองรอบ เลยเห็นยายกบมันก็เลยวิ่งไปใส่ยายกบ ตรงมุมเรามันลบมุมตรงสยามพอดี
อ๋อ
วัยรุ่นมาประมาณ
โอเค
สามสี่คันอ่ะ
อ่าโอเคโอเคโอเค
เวลา
นี่ค่ะคือรู้ความจริงอีกทีเนี่ยมันสายไปหมดแล้วอันนี้คือสิ่งที่ตำรวจพยายามชี้แจงนะคะ
สิบสอง
ครับ
ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวว่ากันอีกทีเพราะวันนี้มีคนสงสัยว่าคลิปนี้
สารวัตรสืบสวนสภ. อรัญญประเทศ
ทำขึ้นเมื่อไหร่กันแน่หรือ
ถาม
อืม
ว่ามีการบันทึกเอาไว้อัดไว้ตั้งแต่ช่วงไหน
ดาบตำรวจ ปิยวุฒิ
ก่อนจริงหรือเปล่าตามเวลานี้จริงไหมเพราะวันนี้บางคนก็บอกเฮ้ยโทรศัพท์มือถือสมัยนี้มัน
สิงห์วงศ์ เพื่อทราบข้อมูลที่ชัดเจน
อืม
ตั้งเวลาแล้วก็ทำแบบนี้ได้นะอ่ะคุณผู้ชมตัวสุดท้ายซึ่งมีคำพูดหลุดปากออกมาบอกว่าคล้ายๆกับว่าตายละซวยละเรือหายละคุณผู้ชมคะคลิปตัวสุดท้ายคือตอนเที่ยงสามสิบห้าพันตำรวจโทนิติธรโทรศัพท์กลับไปหาพันตำรวจตรีนิติรัตน์พนักงานสอบสวนเจ้าของคดีอีกรอบหนึ่งเพื่อจะปรึกษาค่ะ
วันที่ สิบสาม มกราคม วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองจุดสามห้า น.ข้าพเจ้าพันตำรวจโทนิติธรพิมพ์คำโทรศัพท์ ไปปรึกษา กับพันพันตำรวจตรีนิติรัตน์ศรีสวัสดิ์ ถึงกรณีที่เกิดขึ้น
ตั้มยังไงตั้มชัดเจนแล้วตั้มยังไงอ่ะ
ครับ ฝากขังท่านอนุมัติไปแล้วพี่
โอ้ยตายตายแล้วชัดเจนเลยมันเอาหิ้วขึ้นรถ
อะไรนะพี่
ไอ้วัยรุ่นเอาหิ้วขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไป
โอ้พี่พุ่มกับว่าไงพี่ ตอนนี้
อืม
ตอนนี้พวกเราปัญหาเลยพี่
เออมีปัญหาเข้าอีก
ปัญหาเข้าพี่มันมันเร่งด่วนไงพี่พวกเราซวย
อนุอนุมัติฝากขังแล้วพี่ยังไงอ่ะทีนี้
อนุมัติตั้งแต่สิบเอ็ดโมงพี่
โอเคตั้มเดี๋ยวนะลองคิดดูตั้ม
ครับครับพี่
วันที่สิบสามมกราคม
นี่ค่ะ เรือหายกันแล้ว
ครับ
ยกโรงพักเลยวันนี้สภ.
เวลาสิบสอง
อรัญประเทศยุ่งไปหมดเลย
สามห้า น.
คุณผู้ชมคะตำรวจบอกว่ารู้ความจริงจริงๆก็คือ
พันตำรวจโทนิติธรพิมพ์คำ
จริงๆแล้วเนี่ยวันที่สิบสามอ่ะ
ไปปรึกษา
เป็นวันที่สื่อตอนนั้นตอนที่คุยกันเนี่ยนะคะ
พัน พันตำรวจตรีนิติรัตน์
ครับ
สื่อยังไม่ได้เปิดกล้องวงจรปิดนะ
ศรีสวัสดิ์
อืม
แล้วเปิดอีกทีนึงคือช่วงกลางดึกจำได้ใช่ไหมวันเสาร์เสร็จปุ๊บ
กรณีที่เกิดขึ้น
ตำรวจอะแสดงว่าเขารู้ความจริงแล้วตอนนั้นน่ะ
อืม
และมันกลายเป็นเหตุการณ์วุ่นวายคือวันรุ่งขึ้นวันอาทิตย์ซึ่งทางตำรวจบอกอ๋อเดี๋ยวต้องคุมตัวห้าเยาวชนที่อยู่ในกล้องวงจรปิดมาสอบก่อน
ครับ
แล้ววันนั้นต้องรอสหวิชาชีพมาสอบอีกกระบวนการปล่อยตัวลุงเปียกมันก็เลยล่าช้าไปหมดคุณผู้ชมแล้วข้อมูลที่คุยกันคือบางคนบอกเอ๊ะ
ฝากขังแล้วพี่
ทำไมทำไมบังเอิญมีคลิปนี้ออกมาแล้ว มันเหมือนกันจัดฉากอัดเสียงจังเลย
โอเคตั้มเดี๋ยวนะ ลองคิดดูตั้ม
อืม
เรื่องราวทั้งหมดมันเหมือนกับเป็นคลิปที่ออกมาเพื่อจะปกป้องตัวเองว่าเฮ้ยรู้ช้านะ
วันที่สิบสามมกราคม
ครับ
ไม่ได้รู้ตอนนั้นจริงๆแล้วกว่าจะคุยกันกว่าจะรายงานอะไรกันไปอ่ะมันไม่ทันมันฝากขังตามกระบวนการ
เวลาสิบสอง สามห้าน. พันตำรวจโทนิติธรพิมพ์คำ
ไม่ได้ตั้งใจที่จะปกปิด
โทรศัพท์
คือมีการจั่วหัวไว้ก่อน
ไปปรึกษา กับ
ว่าวันที่เท่าไหร่เวลากี่โมงคุยกับใครจั่วหัวไว้เสร็จปั๊บก็เปิดคลิปเสียงตามมาคุณผู้ชมครับแต่หลักใหญ่ใจความที่มันอยู่ในเนื้อหาเนี่ยก็คือคุยกับดาบตำรวจปิยบุตรเนี่ยนะครับว่าเห็นวัยรุ่นกระทืบสารวัตรก็ถามกระทืบใครอ้าวกระทืบยายกบกล้องเห็นชัดเลยไม่ได้เป็นตาคนนี้ก็หมายถึงตาเปียก
พันตำรวจตรีนิติรัตน์ศรีสวัสดิ์ กรณีที่เกิดขึ้น
ต่อมา ตอนที่คุยกับพันตำรวจตรีนิติรัตน์บอกตั้มตั้มผิดแผนคือตั้มก็หมายถึงพันตำรวจตรีนิติรัตน์นะฮะชื่อเล่นแกบอกผิดแผนหมดเลยกล้องวงจรปิดเป็นวัยรุ่นไล่ตีรอความชัดเจนก่อนเอา ยื่นไปแล้วพี่ยื่นไปแล้วคือยื่นฝากขังไปแล้วเรียบร้อย แล้วคลิปตัวที่สาม หัวใจสำคัญคือบอกว่ากล้องเห็นชัดเจนไหม ดาบ ปิยบุตรบอกเห็นชัดเจนพวกวัยรุ่นวิ่งเข้าใส่ยายกบเลยมันก็เลยนำมาสู่คลิปตัวที่สี่ที่บอกว่าส่งคลิปมาให้หน่อยส่งมาในไลน์สืบนะ แล้วหลังจากนั้น ก็มาดูว่าช่วงไหน ถ้ากล้องร้านสะดวกซื้อเนี่ยมันจะเห็นช่วงเวลาเท่าไหร่ ดูนะฮะแล้วดาบปิยบุตรเองก็ตอบมาบอกว่ากล้องมันช้ากว่าสองนาทีดูช่วงเวลาประมาณตีสองของวันที่สิบเอ็ดมกราคม
อืม
สารวัตรนิติธรก็เลยโทรไปกลับไปคุยกับทางพันตำรวจตรีนิติรัตน์นะฮะบอกว่าคือตั้มมันชัดเลยจะยังไงดีเอา ตอบมาท่านอนุมัติไปแล้วพี่อนุมัติฝากขัง สารวัตรนิติธรก็เลยบอกโอ้ยตายแล้วหายแล้ว
อืม
วัยรุ่นหิ้วขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปนี่ฮะคุณผู้ชมครับคือเนื้อหาที่เป็นหัวใจสำคัญของ ห้าหก คลิปที่ผ่านมาแล้วเขาบอกว่านี่แหละที่ตำรวจก็งัดหลักฐานมาสู้แหละว่าเฮ้ยเราเองก็เพิ่งรู้หลังจากที่
อืม
มีการคุมตัวลุงเปียกไปฝากขังต่อศาลแล้ว
ซึ่งในการที่รู้ความจริงในช่วงกลางวันจริงๆแล้วเนี่ย ทางตำรวจเองในช่วงบ่ายผู้สื่อข่าวก็ยังอยู่ในพื้นที่นะคะวันนั้น
อืม
ไม่เห็นมีใครพูดสักคำเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นจับผิดตัวคือปกตินะถ้าตำรวจทำงานผิดพลาดแล้วนักข่าวยังอยู่ตรงนั้นน่ะเขาก็ต้องบอกเขาก็ต้องแจ้ง
ครับ
ให้รู้ว่าเฮ้ยมันเกิดความผิดพลาดตรงนี้เพราะไม่อย่างนั้นน่ะเดี๋ยวช่วงเย็นตำรวจรู้อยู่แล้วผู้สื่อข่าวต้องนำเสนอข่าวนี้และพอข่าวออกไปช่วงกลางดึกเอ้ากลายเป็นว่าสุดท้ายคุณจับผิดตัวทำไมคุณไม่แก้ไขในช่วงรอยต่อระหว่างนั้นในช่วงระยะเวลาระหว่างนั้นตรงนี้มันยังเป็นคำถามหนึ่งคุณผู้ชมคือหนึ่งถ้าตำรวจรู้
ครับ อืม
ก่อนอีกคือได้กล้องก่อนนักข่าวตามวงจรปิดที่ทีมข่าวได้มาได้ตั้งแต่วันแรกเลยที่เจอศพทำไมยังเอาตัวลุงไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ครับ อืม
แล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยรู้ความจริงปุ๊บตลอดทั้งบ่ายอะค่ะ
ครับ
ไม่มีการแก้ไขจนกระทั่งคลิปต่างๆถูกเผยแพร่ออกไปคนทั้งประเทศถึงได้รู้ว่าอ้าวไม่ใช่และพอไม่ใช่วันนี้ตำรวจพยายามมาพลิกเกมอีกบอกเฮ้ยรู้แต่รู้ทีหลังฝากขังไปแล้วอีกมันก็เลยแก้ไขได้ยาก